ความสงบลึกมักเกิดในวันที่ไม่มีใคร ความสงบลึกมักไม่เกิดในวันที่โลกจัดเตรียมให้พร้อม หากเกิดในวันที่ไม่มีใคร ไม่มีบทบาทให้สวม ไม่มีสายตาให้คำนึง ไม่มีคำถามให้ตอบ ใจในวันเช่นนั้นไม่ถูกบังคับให้เป็นสิ่งใดเป็นพิเศษ จึงค่อยๆคคลายตัวจากความตึงที่สะสมมาเนิ่นนาน ความเงียบไม่ได้เข้ามาแทนที่เสียง หากแต่ทำให้เสียงทั้งหลายหมดความจำเป็น เมื่อไม่มีใครคอยรับฟัง คำพูดก็หยุดดิ้นรน เมื่อไม่มีใครคอยมอง ความคิดก็หยุดแสดง ใจจึงเริ่มเห็นตนเองโดยไม่ผ่านกระจกของผู้อื่น วันที่ไม่มีใครจึงไม่ใช่วันที่ขาด แต่เป็นวันที่ส่วนเกินถูกวางลง ความกังวลที่เคยผูกกับความคาดหวังของคนอื่น ค่อยๆหลุดออก ความเร่งรีบที่เคยเกิดจากการตามให้ทันโลกก็แผ่วลง เหลือเพียงจังหวะของชีวิตที่ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยอย่างเรียบง่าย ความสงบลึกไม่ได้ประกาศตัว ไม่เร่งให้รู้สึกพิเศษ แต่ค่อยๆซึมอยู่ในทุกอิริยาบถ ตั้งแต่การหายใจที่ไม่ต้องนับ ไปจนถึงความคิดที่ไม่ต้องต่อรอง วันที่ไม่มีใครจึงเปิดโอกาสให้ใจได้พักจากการเป็นคำตอบของโลก และในความพักนั้นเอง ธรรมชาติของความสงบก็เริ่มเผยตัวอย่างไม่ต้องอธิบาย
วันที่ความเป็นใครค่อยๆเบาลง วันที่ไม่มีใคร ไม่ได้เงียบเพราะโลกหยุดเคลื่อนไหว แต่เงียบเพราะใจหยุดรับภาระของการต้องเป็นให้ตรงกับสายตาผู้อื่น เมื่อไม่มีชื่อเรียกให้ตอบ ไม่มีบทบาทให้รักษา ความคิดที่เคยตั้งแถวรอการแสดงก็เริ่มสลาย ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ หากเป็นสิ่งเดิมที่ถูกปิดทับมานาน และค่อยๆปรากฏเมื่อเครื่องกีดขวางลดลง ความเงียบในวันนี้ไม่เรียกร้องให้สนใจ ไม่ขอให้เชื่อ เพียงอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงทำให้เห็นว่าความวุ่นวายจำนวนมาก เกิดจากความพยายามจะเป็นที่ยอมรับ และเมื่อเงื่อนหายนั้นหายไป ใจก็คืนสู่ความเรียบง่าย โดยไม่ต้องต่อสู้กับอะไร ในวันที่ไม่มีใคร การเปรียบเทียบขาดแรงส่ง เพราะไม่มีภาพของผู้อื่นให้วัดค่า ความอยากเหนือกว่าหรือด้อยกว่าจึงค่อยๆอ่อนแรง ใจไม่ต้องยกตนขึ้น ไม่ต้องกดตนลง เหลือเพียงสภาพรู้ที่ตั้งอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ความสงบลึกในลักษณะนี้ ไม่ใช่ความสุขที่ฉาบฉวย แต่เป็นความมั่นคงที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องยืนยัน เมื่อไม่มีใครคอยรับรอง ใจก็ไม่ต้องขออนุญาตที่จะพัก ความคิดมาแล้วไป โดยไม่ถูกเก็บสะสมเป็นเรื่องราวยืดยาว ความรู้สึกเกิดแล้วดับ โดยไม่ถูกตีตรา ความเป็นธรรมดาจึงกลายเป็นพื้นที่กว้างที่รองรับทุกอย่างได้
วันที่ไม่มีใคร ยังเปิดให้เห็นร่องรอยของความยึดที่เคยแนบแน่น เมื่อความเงียบเข้ามา ความคุ้นชินบางอย่างเริ่มส่งเสียงเรียกร้อง แต่เสียงนั้นไม่อาจครอบงำได้ดังเดิม เพราะไม่มีเวทีให้แสดง ความต้องการความสำคัญค่อยๆลดน้ำหนัก เหมือนเงาที่จางเมื่อไม่มีแสงส่องจากสายตาผู้อื่น ใจจึงเริ่มรู้จักการอยู่โดยต้องไม่มีพยาน ความสงบลึกในจังหวะนี้ไม่หวือหวา ไม่เร้าอารมณ์ แต่มีความแน่นที่ทำให้ความฟุ้งซ่านอ่อนแรงลงเอง และเมื่อความฟุ้งซ่านอ่อนแรง การเห็นตามจริงก็ไม่ต้องถูกบังคับ เมื่อไม่มีใคร ความทรงจำจำนวนมากที่เคยถูกเรียกใช้งานเพื่อยืนยันตัวตนก็พักลง เรื่องราวในอดีตไม่ต้องถูกเล่าเพื่อรักษาภาพลักษณ์ เรื่องราวในอนาคตไม่ต้องถูกวางแผนเพื่อแข่งขัน ใจจึงอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ต้องตั้งใจมากนัก ความสงบลึกที่เกิดขึ้นเช่นนี้ไม่ปฏิเสธโลก แต่ไม่ถูกโลกบงการ ความคิดยังคิดตามเหตุ แต่ไม่ลากใจให้วิ่งตาม ความรู้สึกยังรู้ตามจริง แต่ไม่ผูกมัดให้ต้องตอบสนอง ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่ความขาด แต่เป็นความพอดีที่ไม่ต้องเพิ่ม
ในวันที่ไม่มีใคร การรับรู้ต้องเร่งรีบ เพราะไม่มีใครรอคำตอบ ไม่มีใครรอการตัดสิน ความละเอียดของใจจึงปรากฏชัดขึ้น สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม กลับถูกเห็นอย่างไม่ต้องเพ่ง ความสงบลึกจึงคล้ายพื้นดินที่แน่น ไม่จำเป็นต้องสูงเด่น แต่รองรับทุกก้าวได้อย่างมั่นคง เมื่อใจไม่ต้องแบกความหมายที่คนอื่นมอบให้ การเป็นอยู่ก็ไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบ ความว่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเปิดกว้างที่ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
การนั่งอยู่ท่ามกลางวันที่ไม่มีใครทำให้เห็นว่า ความหนักของชีวิตจำนวนมาก ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่จากความคิดว่าต้องมีใครเห็น ต้องมีใครรับรู้ เมื่อเงื่อนไขนั้นหายไป ความเบาจึงเกิดขึ้นเอง ความสงบลึกไม่ต้องการคำอธิบายยืดยาว เพราะมันไม่ใช่แนวคิด แต่เป็นสภาพที่รับรู้ได้ตรงๆ และเมื่อสภาพนี้เริ่มคุ้นเคย ใจก็รู้ว่าการไม่ต้องเป็นใครต่อหน้าใครนั้น ไม่ได้ทำให้คุณค่าหายไป หากทำให้คุณค่าที่ไม่ต้องพึ่งการยอมรับ ได้มีพื้นที่ปรากฏอย่างเงียบงัน
ความเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์ เมื่อวันที่ไม่มีใครดำเนินต่อไป ความเงียบเริ่มเปลี่ยนสถานะจากสิ่งแปลกหน้าเป็นสภาพคุ้นเคย ใจไม่รีบอธิบายว่าเงียบเพื่ออะไร ไม่ต้องคำถามว่าควรเงียบแค่ไหน ความเงียบเช่นนี้จึงไม่ถูกใช้เป็นเครื่องหมายของความดีหรือความก้าวหน้า แต่เป็นพื้นหลังที่ทำให้สิ่งทั้งหลายปรากฏตามจริง ความคิดยังเกิด ความรู้สึกยังไหล แต่ไม่ต้องมีผู้ตัดสินให้ถูกใจใคร ความสงบลึกจึงไม่ต้องยืนบนเวทีแห่งการยอมรับ และเพราะไม่ต้องพิสูจน์ มันจึงมั่นคงโดยไม่แข็งทื่อ ในความเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์ ความอยากอธิบายตนเองค่อยๆเบาลง คำอธิบายเคยเป็นเครื่องค้ำให้ตัวตนยืนอยู่ได้ต่อหน้าผู้อื่น แต่เมื่อไม่มีใคร คำอธิบายก็หมดภารกิจ ใจไม่ต้องสร้างเหตุผลมารองรับทุกความรู้สึก ความไม่แน่ใจก็ไม่จำเป็นต้องถูกแก้ไขทันที ความแน่ใจก็ไม่จำเป็นต้องถูกยืนยัน ความเงียบจึงกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สิ่งต่างๆอยู่ได้โดยไม่ต้องมีป้ายชื่อ ความสงบลึกจึงไม่ต้องอาศัยถ้อยคำ แต่ทำให้ถ้อยคำหยุดรบกวน
เมื่อไม่มีใครเป็นพยาน การตัดสินจำนวนมากค่อยๆหายแรง ตัดสินว่าดีพอหรือไม่พอ เคยทำหน้าที่กำกับการดำรงอยู่ แต่ในวันที่ไม่มีใคร มาตรวัดเหล่านั้นไม่ถูกใช้งาน ใจจึงต้องคอยชั่งน้ำหนักตนเองตลอดเวลา ความเงียบในลักษณะนี้ไม่ใช่การหนีการประเมิน แต่เป็นการเห็นว่าการประเมินไม่ได้จำเป็นเสมอไป ความสงบลึกจึงเป็นอิสระจากกรอบที่ตั้งขึ้นเอง และอิสระนั้นไม่ต้องประกาศ ความเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์ยังเผยให้เห็นจังหวะภายในที่เคยถูกกลบ เสียงภายนอกลดลงทำให้จังหวะเหล่านี้ชัดขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้ติดตาม แต่เพื่อให้เห็นว่ามันดำเนินไปเอง ความคิดบางอย่างเกิดจากความเคยชิน ไม่ได้เกิดจากความจำเป็น เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจต้องรีบเข้าไปแก้ไขหรือผลักไส ความสงบลึกจึงเกิดจากการไม่แทรกแซงมากกว่าการจัดการ และการไม่แทรกแซงนี้ไม่ได้เฉยชา แต่เป็นความไว้วางใจในเหตุปัจจัย
ในวันที่ไม่มีใคร
ความเงียบทำให้เห็นความกลัวบางรูปแบบที่เคยซ่อนอยู่ ความกลัวว่าจะไม่มีค่า ความกลัวว่าจะถูกลืม ความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ต้องการ เมื่อไม่มีใคร ความกลัวเหล่านี้ไม่มีผู้กระตุ้น แต่ก็ยังปรากฏเป็นเงาบางๆ ความสงบลึกไม่ปฏิเสธเงาเหล่านี้ แต่ไม่ให้อำนาจมันกำหนดทิศทาง ใจจึงเรียนรู้ว่าความกลัวไม่จำเป็นต้องถูกกำจัดเพื่อให้เกิดความสงบ และเมื่อไม่ต้องกำจัด ความกลัวก็ไม่จำเป็นต้องขยายตัว ความเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์ทำให้ความธรรมดามีศักดิ์ศรี การอยู่อย่างไม่โดดเด่น ไม่ถูกตีความว่าไร้ความหมาย การไม่มีใครรับรู้ ไม่ถูกมองเป็นความสูญเสีย ใจจึงเริ่มเห็นว่าคุณค่าบางอย่างไม่ต้องอาศัยสายตาผู้อื่น ความสงบลึกจึงเป็นความมั่นคงที่ไม่ต้องยึดกับภาพลักษณ์ และความมั่นคงนี้ไม่ได้ตัดขาดจากโลก แต่ทำให้การอยู่กับโลกไม่ต้องแลกด้วยความตึงในภายใน
พื้นที่ว่างที่ไม่ต้องเติม เมื่อวันเวลาที่ไม่มีใครทอดยาวออกไป พื้นที่ว่างเริ่มแสดงบทบาทโดยไม่ต้องถูกเชิญ พื้นที่นี้ไม่ใช่ความขาด ไม่ใช่ช่องโหว่ที่ต้องรีบเติมด้วยกิจกรรมหรือความคิด หากเป็นสภาพที่ทำให้สิ่งทั้งหลายมีที่ตั้ง ความว่างในลักษณะนี้ไม่ดึงดูดความสนใจ แต่รองรับทุกการปรากฏอย่างเสมอภาค ความสงบลึกจึงไม่ใช่การหายไปของสิ่งใด แต่เป็นการที่สิ่งทั้งหลายไม่เบียดเสียดกัน ใจในวันเช่นนี้ไม่ต้องเร่งผลิตความหมาย เพราะความหมายไม่ใช่สิ่งจำเป็นต่อการดำรงอยู่เสมอไป พื้นที่ว่างที่ไม่ต้องเติมทำให้เห็นว่าความคิดจำนวนมากเกิดขึ้นเพราะกลัวความว่าง เมื่อไม่มีใคร ความกลัวนั้นอ่อนแรง ความคิดจึงไม่จำเป็นต้องต่อแถวเข้ามาแทนที ความเงียบไม่ได้บังคับให้หยุดคิด แต่ทำให้เห็นว่าความคิดสามารถเกิดและดับได้โดยไม่ต้องมีผู้จัดการ ความสงบลึกจึงเป็นผลของการไม่เข้าไปครอบครองพื้นที่ว่าง และการไม่ครอบครองนี้เองที่ทำให้พื้นที่นั้นมั่นคง
เมื่อพื้นที่ว่างไม่ถูกเติมด้วยความคาดหวัง ใจเริ่มเห็นความละเอียดของสภาพธรรมที่เคยถูกมองข้าม ความรู้สึกเล็กน้อยที่เคยต้องขยายเพื่อให้มีความหมาย กลับอยู่ได้ตามขนาดของมัน ความสุขไม่ต้องถูกยกย่อง ความทุกข์ไม่ต้องถูกผลักไส ทุกอย่างมีที่ของตนเองโดยไม่ต้องแย่งชิง ความสงบลึกในจังหวะนี้ จึงไม่ใช่ความนิ่งแข็ง แต่เป็นความสมดุลที่เคลื่อนไหวได้โดยไม่เสียศูนย์ พื้นที่ว่างยังทำให้ความเร่งรีบหมดความชอบธรรม เมื่อไม่มีใครรอผลลัพธ์ การเดินทางก็ไม่จำเป็นต้องมีจุดหมายที่เร่งด่วน ใจจึงไม่ต้องเร่งไปข้างหน้า ไม่ต้องย้อนกลับไปยึดอดีต ความเป็นปัจจุบันจึงไม่ใช่แนวคิด แต่เป็นสภาพที่เกิดขึ้นเอง ความสงบลึกในลักษณะนี้ไม่ต้องอาศัยการย้ำเตือน เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับความจำ หากขึ้นกับการที่ใจไม่ถูกดึงออกจากสิ่งที่กำลังเป็น
ในพื้นที่ว่างที่ไม่ต้องเติม ความสัมพันธ์กับโลกเปลี่ยนรูปแบบ จากการครอบครอง การเป็นอยู่ร่วม จากการคาดหวัง การเป็นรับรู้ โลกยังดำเนินไปตามจังหวะของมัน แต่ใจไม่ต้องเข้าไปกำกับ ความสงบลึกจึงไม่แยกออกจากชีวิตประจำวัน หากแทรกซึมอยู่ในทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่โดดเด่น เมื่อไม่มีใครเป็นพยาน ความจริงไม่ต้องแสดง และเมื่อไม่ต้องแสดง ความจริงก็ไม่ถูกบิดเบือน พื้นที่ว่างที่ไม่ต้องเติม ยังเผยให้เห็นความอ่อนโยนที่ไม่ต้องประกาศ ความอ่อนโยนนี้ไม่ได้เกิดจากความพยายามจะดี แต่เกิดจากการที่ใจไม่ต้องป้องกันตนเองตลอดเวลา เมื่อการป้องกันลดลง ความแข็งกระด้างก็ลดตาม ความสงบลึกจึงมีลักษณะอ่อนโยนโดยธรรมชาติ และความอ่อนโยนนี้ไม่ได้อ่อนแอ แต่มีความมั่นคงที่ไม่ต้องยืนยันตนเองต่อหน้าใคร
ความอยู่ลำพังที่ไม่โดดเดี่ยว ความอยู่ลำพังในวันที่ไม่มีใคร ไม่ได้พาไปสู่ความอ้างว้าง หากพาใจกลับมาพบสภาพที่ไม่ต้องพึ่งพาการรับรอง ความโดดเดี่ยวเกิดขึ้นเมื่อใจต้องการผู้เห็นเพื่อยืนยันการมีอยู่ แต่ความอยู่ลำพังในที่นี้เกิดขึ้นเมื่อความต้องการนั้นอ่อนแรง ใจจึงต้องไม่ยื่นออกไปหาเครื่องยืนยันจากภายนอก ความสงบลึกในจังหวะนี้ ไม่ใช่การตัดขาดจากความสัมพันธ์ แต่เป็นการพักจากการแบกรับความคาดหวังที่แฝงอยู่ในทุกความสัมพันธ์ เมื่อไม่มีใคร ความสัมพันธ์กับตนเองเริ่มชัดขึ้น ไม่ใช่ในรูปของการพูดคุยหรือการวิเคราะห์ แต่เป็นการรับรู้ตรงๆว่า สภาพต่างๆดำเนินไปอย่างไร ความคิดที่เคยต้องได้รับการตอบสนองจากผู้อื่น บัดนี้อยู่ได้โดยไม่ต้องมีคำตอบ ความรู้สึกที่เคยต้องการการปลอบโยน บัดนี้ไม่จำเป็นต้องถูกผลักออกหรือดึงเข้า ความอยู่ลำพังเช่นนี้ จึงไม่ใช่การขาด แต่เป็นการมีพื้นที่ให้สภาพทั้งหลายอยู่ตามลำพังของมันเอง
ความอยู่ลำพังที่ไม่โดดเดี่ยว ยังทำให้เห็นว่า ความคุ้นเคยกับเสียงของผู้อื่น เคยกลบเสียงภายในอย่างไร เมื่อเสียงภายนอกเงียบลง เสียงภายในไม่ได้ดังขึ้นอย่างรบกวน หากค่อยๆแสดงตัวอย่างซื่อตรง ใจจึงเห็นความคิดตามที่มันเป็น ไม่ต้องขยายให้สำคัญ ไม่ต้องลดให้เล็ก ความสงบลึกจึงเกิดจากการยอมให้สิ่งต่างๆปรากฏ โดยไม่ต้องรีบจัดตำแหน่ง ในวันที่ไม่มีใคร การพึ่งพาอาศัยเปลี่ยนรูปจากการเกาะเกี่ยว เป็นการอยู่ร่วม ใจไม่ต้องยึดใครเป็นที่พัก ความอยู่ลำพังจึงไม่กลายเป็นภาระ ความมั่นคงภายนอกไม่ต้องยืมจากความใกล้ชิดภายนอก ความสงบลึกในลักษณะนี้ทำให้การอยู่กับผู้อื่นในวันต่อไปไม่หนัก เพราะไม่ต้องคาดหวังให้ผู้อื่นเติมเต็มสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเติม
ความอยู่ลำพังที่ไม่โดดเดี่ยว ยังเผยให้เห็นความจริงของเกิดดับในทุกขณะ เมื่อไม่มีใครคอยดึงความสนใจไปสู่เรื่องราวของตนเองหรือผู้อื่น การเกิดดับจึงถูกเห็นอย่างเรียบง่าย ความคิดเกิดแล้วดับ ความรู้สึกเกิดแล้วดับ โดยไม่ต้องตีความเป็นสัญญาณของสิ่งใด ความสงบลึกจึงไม่ใช่การหยุดการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้น ในความอยู่ลำพังเช่นนี้ ใจไม่ต้องเร่งกลับไปหาความคึกคัก ไม่ต้องกลัวการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะไม่มีการแข่งขันให้ตามทัน ความสงบลึกจึงมีลักษณะนิ่งแต่ไม่หยุด มีความเคลื่อนไหวภายในที่ไม่รบกวน ความอยู่ลำพังจึงกลายเป็นฐานที่มั่นคง ไม่ใช่ที่หลบหนี และจากฐานนี้เอง การเผชิญโลกก็ไม่ต้องแลกด้วยการสูญเสียความเป็นธรรมชาติของใจ
ความธรรมดาที่ไม่ถูกมองข้าม เมื่อวันคืนที่ไม่มีใครผ่านไป ความธรรมดาเริ่มเผยตัวอย่างไม่เร่งเร้า สิ่งที่เคยถูกมองว่าเล็กน้อยหรือไม่สำคัญ กลับมีที่ยืนของตนเอง โดยไม่ต้องยกขึ้นมาอธิบาย
ความสงบลึกในช่วงนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์พิเศษ หากเกิดจากการที่ใจไม่เร่งหาสิ่งพิเศษมาทดแทนความว่าง ความธรรมดาจึงไม่ถูกเหยียดว่าไร้ค่า และไม่ถูกยกย่องจนกลายเป็นภาระ เพียงดำรงอยู่ตามสภาพของมัน ในวันที่ไม่มีใคร ความเคยชินในการเลือกเฉพาะสิ่งที่น่าพอใจเริ่มอ่อนแรง ใจจึงเห็นความเป็นไปของชีวิตอย่างครบถ้วน ทั้งส่วนที่ราบเรียบและส่วนที่ขรุขระ ความธรรมดาในลักษณะนี้ไม่ใช่ความจำเจ แต่เป็นความสม่ำเสมอที่ไม่ต้องสร้างเรื่องราวมารองรับ ความสงบลึกจึงไม่ผูกกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่ตั้งอยู่กับความต่อเนื่องของเหตุปัจจัยที่ขาดตอน
ความธรรมดาที่ไม่ถูกมองข้าม ยังให้เห็นว่า ความหมายจำนวนมาก ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลบเลี่ยงความเรียบง่าย เมื่อไม่มีใคร ความจำเป็นในการสร้างความหมายลดลง ใจจึงไม่ต้องแปลงทุกประสบการณ์ให้กลายเป็นบทเรียนหรือสัญญาณ ความสงบลึกจึงไม่ใช่ผลของการตีความถูกต้อง แต่เป็นผลของการปล่อยให้ประสบการณ์เป็นเพียงประสบการณ์ ในความธรรมดาเช่นนี้ ความพยายามจะควบคุมชีวิต ค่อยๆเบาลง ใจไม่ต้องจัดการทุกอย่างให้เป็นไปตามภาพที่คาดหวัง ความไม่สมบูรณ์ไม่ถูกมองเป็นข้อบกพร่อง แต่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินไป ความสงบลึกจึงไม่ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับเงื่อนไขภายนอกมากเท่าที่เคยคิด
ความธรรมดาที่ไม่ถูกมองข้าม ยังเผยให้เห็นความอดทนที่ไม่ต้องฝืน ความอดทนนี้ไม่ได้เกิดจากการบังคับใจให้นิ่ง แต่เกิดจากการที่ใจไม่เร่งเปลี่ยนสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ เมื่อไม่เร่ง ความขัดแย้งภายในก็ไม่ขยายตัว ความสงบลึกจึงเป็นความต่อเนื่องที่ไม่ถูกตัดตอนด้วยความคาดหวัง และความต่อเนื่องนี้ทำให้ชีวิตไม่ต้องสะดุดกับเรื่องเล็กน้อยที่เคยรบกวน ในวันที่ไม่มีใคร ความธรรมดากลายเป็นฐานรองรับทุกอารมณ์ ไม่ว่าความพอใจหรือไม่พอใจจะเกิดขึ้นเพียงใด ฐานนี้ไม่สั่นไหว ความสงบลึกจึงไม่ใช่การหนีจากความรู้สึก แต่เป็นการมีพื้นที่ให้ความรู้สึกอยู่ได้โดยไม่ต้องแย่งชิง ความธรรมดาในลักษณะนี้ไม่ดึงดูดสายตา แต่ทำให้ใจไม่ต้องดิ้นรน และในความไม่ดิ้นรนนั้นเอง ความมั่นคงก็หยั่งรากอย่างเงียบงัน
การกลับสู่ความเงียบที่ไม่หายไป เมื่อวันเวลาที่ไม่มีใครค่อยๆคลี่คลาย ใจเริ่มรู้จักความเงียบในฐานะสภาพที่ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องกลัวสูญหาย ความเงียบนี้ไม่ใช่ผลของการแยกตัวออกจากโลก หากเป็นผลของการไม่ต้องแบกโลกเข้ามาไว้ภายใน เมื่อมีผู้คน ความเงียบก็ยังอยู่ เมื่อไม่มีผู้คน ความเงียบก็ไม่เพิ่มหรือลด เพราะมันไม่ขึ้นกับจำนวนเสียงภายนอก แต่ขึ้นกับการที่ใจไม่ต้องตอบสนองทุกแรงกระทบอย่างอัตโนมัติ ความสงบลึกจึงไม่ถูกจำกัดด้วยสถานที่หรือเวลา ในตอนจบของการเดินทางที่ไม่มีใครเป็นพยาน ใจเริ่มเห็นว่าการแสวงหาความสงบในอดีตมักปนด้วยความอยากจะได้ อยากจะถึง อยากจะเป็น แต่เมื่อความอยากนั้นอ่อนแรง ความสงบกลับปรากฏอย่างไม่ตั้งใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ด้วยความระแวดระวัง เพราะยิ่งระแวดระวัง ความสงบก็ยิ่งห่าง ความสงบลึกในจังหวะนี้จึงมีลักษณะโปร่ง เบา และไม่ถือครองตนเอง
เมื่อความเงียบไม่ถูกใช้เป็นที่หลบภัย ความกลัวการกลับไปสู่ความวุ่นวายก็ลดลง ใจจึงไม่ต้องสร้างกำแพง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ถูกมองเป็นศัตรู ความสงบลึกจึงไม่ต่อต้านการเคลื่อนไหวของชีวิต แต่ไหลไปพร้อมกับมันอย่างไม่สูญเสียสมดุล การอยู่กับโลกจึงไม่ต้องแลกด้วยความแข็งกระด้างภายใน ในตอนจบนี้ ความเข้าใจบางอย่างไม่มาในรูปของข้อสรุป แต่เป็นความคุ้นเคย ใจคุ้นเคยกับการไม่ต้องรีบตอบ คุ้นเคยกับการไม่ต้องยืนยันตนเอง คุ้นเคยกับการปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามเหตุปัจจัย ความคุ้นเคยเช่นนี้ไม่ต้องท่องจำ แต่แสดงตัวผ่านการดำรงอยู่ที่ไม่หนัก ความสงบลึกจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นลักษณะของการเดินที่ไม่เร่ง
เมื่อมีใคร ความสงบก็ไม่ถอย เมื่อไม่มีใคร ความสงบก็ไม่เด่น เพราะมันต้องแข่งขันกับสิ่งใด ความเงียบในตอนจบนี้ จึงไม่ใช่การปิดฉาก หากเป็นการเปิดพื้นที่ให้ชีวิตดำเนินต่อไป โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นธรรมชาติของใจ ความอยู่ลำพังและความอยู่ร่วมไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป เพราะทั้งสองต่างตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน คือฐานที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเติม และไม่ต้องยึด ในที่สุด วันที่ไม่มีใครไม่ได้กลายเป็นความทรงจำพิเศษ แต่หลอมรวมเป็นท่าทีของการอยู่ เมื่อใดที่ใจไม่ถูกดึงให้แสดง เมื่อนั้นความสงบลึกก็พร้อมปรากฏ และเมื่อใจไม่ต้องรักษามันไว้ ความสงบลึกนั้นก็ไม่จากไป นี่ไม่ใช่ถ้อยคำสรุป แต่เป็นสภาพที่ยังดำเนินต่อไปอย่างเงียบงัน พร้อมอยู่กับทุกวัน ไม่ว่าจะมีใครหรือไม่มีใครก็ตาม